ครับ สวัสดีครับ พี่ๆแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ในส่วนของคลิปวันนี้นะครับ จะมา ตกแต่งกระถางของ ต้นช้อนเงินช้อนทองนะครับผมที่ผมได้ปลูกไว้นะครับผม ปลูกแบบเกาะหินนะครับผม ผมจะตกแต่งโดยการใช้มอสนะครับ มอสที่ผมไป หามานะครับ ตามแหล่งที่เขาเกิดก็จะอยู่ตามที่แบบว่า เป็นพื้นที่ชื้นตลอดทั้งปีนะครับ แล้วก็มีอากาศค่อนข้างออกจะเย็นนิดนึงนะครับ แต่ไม่ถึงกับเย็นมากนะครับผม บางที่ก็อาจจะเกิดตาม ใต้โขดหินนะครับ หรือว่าตามต้นไม้นะครับ ที่เขามีความชื้นนะครับ มอสพวกนี้จะชอบลักษณะนี้นะครับ ลักษณะมอสก็จะมันมีหลายสายพันธุ์นะครับ อันนี้ มอสตัวนี้ผมไปเอามาจาก ลำธารนะครับ แล้วก็เขาเกิดอยู่ตรงขอบใต้โขดหินนะครับ ผมก็เลยเอามาเพื่อจะมาตกแต่งในส่วนของกระถางของ ช้อนเงินช้อนทองนะครับ ก็เราก็เอามอสใส่นะครับ ใส่ในส่วนของกระถางนะครับ ตรง ข้างโขดหินนะครับ แล้วก็แถวๆล่างนะครับ เพื่อตกแต่งให้มันเกิดความสวยงามยิ่งขึ้นนะครับผม แต่ว่าในกระถางตรงนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ผมต้องเปลี่ยนกระถางนะครับ แต่ว่าผมก็ เป็นการขยายมอสไปในตัวด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะต้องเอาไปใส่ในส่วนของต้นอื่นอีกนะครับผม นะครับแล้วก็จัดเรียงลงไปให้มันเป็นระเบียบสวยงามได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆที่หาไม่ได้ก็ มีขายนะครับ ในส่วนของ Shopee หรือ Lazada ผมเห็นลงขายอยู่นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ เขาก็จะแพ็คใส่กล่องมาให้เราอย่างดีนะครับ แล้วก็ตกแต่งไปเรื่อยๆนะครับ ใส่ให้เต็มไปเลยนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ใส่มอสเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ออกมาก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอให้มอสเขาขยายตัวขยายพันธุ์ได้เต็มที่นะครับ มันก็จะสวยงามกว่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนกระถางนะครับ ทำช้อนเงินช้อนทองให้เกาะหินใหม่นะครับผม โอเคครับเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ และเป็นกำลังใจให้นะครับผม ครับ สวัสดีครับผม